เอาเงินไปฝากค่ะ เงินก็มีอยู่น้อยนึงไม่กี่เซงหรอก เออ ก็ไปฝากเก็บสะสม เก็บเล็กผสมน้อย เราไปฝากวันนั้นมันเป็นวันศุกร์ อืม ปกติจะไปฝากเป็นวันเสาร์อะไรเงี้ยไปกับลูกเงี้ย ฝากทีละพันทีละเนี่ย เป็นวันเสาร์เราไม่เคยไปวันธรรมดาเลย คราวเนี้ยไปวันนี้เป็นวันศุกร์ เอ้ย มันมีช่องให้ฝากเหรียญเว้ยอะไรเงี้ย มันทำใหม่แล้วเหรออะไรเงี้ย คือไม่รู้ไง อืม แต่ก่อนมันให้ฝากฟรี ฝากเหรียญอะฝากเงิน ฝากกับตู้ atm นะ คราวเนี้ย เฮ้ย มันมีช่องเว้ยอะไรเงี้ย เราก็เหรียญเยอะไง เฮ้ย ฝากดีกว่าเว้ยอะไรเงี้ย ใส่เข้าไป อืม ใส่ประมาณไปยี่สิบห้าใบ ยี่สิบห้าเหรียญ เหรียญอะไรก็ได้ เหรียญที่คุณมีเนี่ยมันนับเป็นเหรียญ คราวเนี้ยมันก็ขึ้นมาโชว์ว่ามันมีค่าใช้จ่ายเว้ย ใส่เข้าไปแล้วมันค่อยบอก มันไม่บอกกูก่อนใส่วะอะไรเงี้ย เออ หนึ่งถึงยี่สิบห้าเหรียญเนี่ย มันคิดค่า มันคิดค่าฝากร้อยสิบเยน ยี่สิบหกถึงแปดถึงห้าสิบเหรียญมันคิดค่าฝาก สองร้อยยี่สิบเยน ห้าสิบเอ็ดเหรียญถึงร้อยเหรียญเนี่ย มันคิดค่าฝากสามร้อยสามสิบเยน เออ แพงไหมอืม นั่นแหละ เราใส่ไปแล้ว มันมีแค่ปุ่มคาคุนิง ปุ่มคาคุนิง เอ้ย ไม่ กูไม่คาคุนิงแล้วทำไงวะอะไรเงี้ย กูปุ่มยืนยันอ่ะ เออ ก็เลยต้องเลยตามนั้น เออ สรุปว่าอีฉันก็เสียค่าฝากเงินเหรียญ ใส่ไปยี่สิบห้าเหรียญน่ะ เออ หรืออาจจะไม่ถึงก็ได้ ไม่รู้ ก็จ่ายไปร้อยสิบเยน แม่เจ็บใจจริงๆเลย อืม เงินเหรียญน่ะ คุณไม่ต้องเอาไปฝากที่ธนาคารหรอก เออ ให้ใช้ไปซื้อของร้านซูเปอร์ ซูเปอร์ไหนที่มันมี เอ่อ เครื่องคิดเงิน คิดเงินโดยใช้เครื่อง คุณก็ใส่เหรียญเข้าไป ใส่เหรียญเข้าไปอย่างเงี้ย นั่นแหละเป็นวิธีที่ดีที่สุด ไม่ต้องเอาไปฝากธนาคาร อุ้ย เงินเหรียญ อืม เป็นปัญหามากเลยอ่ะ มันคิดค่าฝาก เดี๋ยวสักหน่อยมันธนาคารมันจะคิดค่าฝากเงินนะ คิดว่านะ ค่าฝากเงินแบงก์เงิน ไม่ใช่เงินเหรียญอ่ะ มันต้องคิดค่าฝากแน่เลย ค่ามันเก็บรักษาอะไรประมาณเนี้ย อืม นั่นแหละ ก็เงินเหรียญก็ไม่ต้องเอาไปฝากนะคะ เอามาใช้ ใช้ซื้อของตามซูเปอร์ ตามนู่น ตามนี่ ตามนั่น เออ แต่เขาก็ ถ้าซูเปอร์ที่ไหนที่มันเป็น เป็นพนักงานรับเงินอ่ะ คุณก็อย่าใช้ให้มันเกินยี่สิบเหรียญ หรือว่าประมาณนั้นแหละ มันเป็นมารยาท อืม นั่นแหละ มีเงินคุณก็เอา เอาเป็นแบงค์ไปฝาก คุณจะเอาเหรียญไปฝาก มันคิดตังค์ โอ้โห เงินร้อยสิบเยน กว่าจะหามาได้ อืม แล้วของญี่ปุ่นนะ เงินน้อยขนาดไหน มันก็ มันก็มีภาษีนะ ฝากเงินอยู่ไม่กี่ ไม่กี่ ไม่กี่สตางค์อ่ะ เออ มันมีภาษีด้วยนะ มันก็ขึ้นรายการมาหมดอ่ะ อยู่ตรงบัญชีของเราอ่ะ อันนี้คือค่าภาษี อันนี้คือค่าอะไร ใครโอนเข้ามา โอนจากธนาคารไหน ชื่ออะไร มันจะขึ้นหมดเลยอ่ะ ที่สมุดบัญชีนะคะ ก็วันนี้ก็เสียเส้นค่ะ อืม ก็เอามาเล่าสู่กันฟัง มีเงินเหรียญคุณไม่ต้องไปฝากธนาคาร เอาเฉพาะแบงค์ แบงค์พัน แบงค์หมื่น แบงค์ห้าพัน แบงค์พันอ่ะ นั้นเอาไปฝากได้ มันไม่คิดค่าฝาก ตอนนี้มันยังไม่คิดนะ เอาไปฝากไว้เถอะ แต่ถ้าคุณมีเงินคุณไม่ต้องไปฝากธนาคารแบบ เอาไปนอนธนาคารนะ เอาไปทำอย่างอื่น เอาไปลงทุน เอาไปซื้อพันธบัตร เอาไปซื้ออะไรก็ว่าไป มันถึงจะได้งอกเงย ถ้าเอาไปไว้ฝาก ฝากทิ้งเน่าๆอยู่ในธนาคารอ่ะ เออ คุณก็จะได้ ได้ดอกเบี้ยหนึ่งเยน เสียภาษีสองสามเยนอะไรประมาณนั้น <laughs> นะ ก็เอามาเล่าสู่กันฟังว่ามันคิดค่าบริการนะค่าการฝากเงินเหรียญใส่ตู้ atm นะ แต่วันนี้ก็ ไปก่อนละเสียเส้น